มาดูกันต่อกับอีกหนึ่งคนค่ะ อันนี้ออกมาตอกมาย้ำมันเหน็บด้วยนะคะเหน็บแสบด้วย ในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลบอกโลเล คนที่พูดก็คือนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ บอกว่าการใช้มาตรา 44 ในการแก้ปัญหาการออกพรก.การบริหารการจัดการแรงงานต่างด้าวของรัฐบาล แล้วก็พรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยของสนช.เป็นการออกกฎหมายที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของสังคมไทย ก่อนหน้านี้ เราเคยมีตัวอย่างเรื่องการห้ามคนนั่งท้ายกระบะมาแล้ว ช่วงก่อนสงกรานต์กรณีแรงงานต่างด้าวที่ตนไม่สบายใจที่เลือกในการออกเป็นพรก.เพราะว่ารูปแบบกฎหมายที่ฝ่ายบริหารออกมาโดยอ้างความมั่นคงความจำเป็นเร่งด่วนทำให้ไม่ต้องผ่านการพิจารณาของสภาทำให้ไม่มีใครทราบล่วงหน้าได้ว่ารายละเอียดกฎหมายเป็นอย่างไรที่สำคัญก็คือเมื่อออกมาแล้วสภาจะมีทางเลือกเดียว ก็คือ เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบโดยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่ายิ่งไม่สบายใจเมื่อพลเอกประยุทธ์พูดว่าอยู่ที่มันจะมีคนหาเรื่องยื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองเพราะว่าไม่มีงานทำไม่อยากได้ยินคำพูดแบบนี้อีกเพราะว่าการนำเรื่องไปสู่ศาลถ้าไร้สาระศาลก็ไม่รับเรื่องไว้การฟ้องศาลรัฐธรรมนูญคนที่ฟ้องได้มีไม่กี่คน โดยต้องเห็นว่าไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญจริงๆส่วนการฟ้องศาลปกครองถ้ารัฐบาลหรือว่าหน่วยงานรัฐไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่มีประเด็นไปฟ้องศาลปกครองนายกย้ำเสมอว่าคสช.เข้ามาตรงนี้เพื่อต้องการเห็นธรรมาภิบาลขอให้นายกไปดูหลักข้อแรกของธรรมาภิบาลก็คือหลักนิติรัฐนิติธรรมทุกคนรวมทั้งรัฐบาลต้องอยู่ภายใต้กฎหมายแต่ขณะนี้ต้องใช้มาตรา 44 เพราะจะกระทบความมั่นคงปั่นป่วนหลายด้านกลายเป็นว่ายุคของท่านสามารถเอากฎหมายพิเศษมาบอกว่าที่ทำไปแล้วแก้ด้วยวิธีนี้ก็ได้ฉะนั้นประเด็นเรื่องธรรมาภิบาลท่านอย่าทำผิดกฎหมายเสียเอง แล้วก็บอกด้วยนะคะว่า ทราบว่านายกกังวลเรื่องแรงกดดันต่างประเทศเรื่องการค้ามนุษย์แต่ว่าสุดท้ายเราไม่สามารถที่จะออกกฎหมายที่ไม่สอดคล้องกับสภาพสังคมได้อยากแนะนำว่าปัญหาขณะนี้มีแรงงานผิดกฎหมายมากเพราะว่ามีเงื่อนไขหลายด้านที่ทำให้เขาทำผิดกฎหมายก็คือ 1. ความยุ่งยากต้นทุนค่าใช้จ่ายทำให้ทั้งนายจ้างแล้วก็แรงงานต่างด้าวไม่อยากทำตามกฎหมาย 2. ปัญหาที่ต้นทางซึ่งแรงงานเมียนมามีปัญหาเรื่องนี้มากที่สุดจากขั้นตอนการพิสูจน์สัญชาติซึ่งต้องเจรจากับต้นทาง 3. เราคงจำเป็นต้องปรับปรุงกฎหมายในช่วงเว้นบังคับใช้กฎหมายนี้มากกว่าไปคิดว่าจะเพิ่มโทษหรือว่าคิดว่าโทษสูงขึ้นจะบีบทุกคนเข้าสู่ระบบแต่กลับกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวม 4. เรื่องการร้องเรียนว่ามีการทุจริตการรีดไถแรงงานต่างด้าวเรื่องข้าราชการต่างๆโอ้โห
จัดแน่น
นายอภิสิทธิ์ออกมาแน่นมากรอบนี้
อืม
แน่นจงต้องตบมือ
<laughs>
เอาตั้งแต่เรื่องของการใช้มาตรา 44 มาแก้นะคะแล้วก็ยกตัวอย่างเหมือนเพื่อไทยเลย
อืม
การออกกฎหมายเนี่ยที่มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงในสังคม
อืม
เนี่ยเรื่องห้าม นั่งท้ายกระบะก่อนสงกรานต์แล้วก็แรงงานต่างด้าวเนี่ยนายพิสิทธิ์บอกไม่สบายใจที่เลือกออกเป็นพลก.เพราะรูปแบบนี้เนี่ยฝ่ายบริหารอ้างแบบเร่งด่วนฉุกเฉินอ้างความมั่นคงแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาไม่รู้เลยว่าเนื้อหาสาระกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันคืออะไรเขาก็ไม่ทันที่จะได้แสดงความเห็นกัน
รถกระบะอ่า อืม อืม
สุดท้ายส่งไปฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสนช.สนช.ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นพรก.
อืม
ทำได้แค่รับหรือไม่รับเท่านั้นเองแต่หนักกว่านั้นคือป่วยกว่ารู้อยู่ว่ามีปัญหากลับผ่านให้เป็นพรบ
เอ
นายพิสิทธิ์ต้องพูดถึงสนช.ด้วยนะคะไม่ใช่ด่าแค่ครม.เสร็จปุ๊บก็บอกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะนอกจากมาตรา
อ ค่ะ
44 ที่ผมไม่สบายใจเนี่ยผมไม่สบายใจมากๆเลยที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมาบอกว่าคนหาเรื่องจะไปยื่นร้องต่อศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญก็เลยลักษณะเหมือนด่ากลับแบบผู้ดีหน่อยว่า
เออ
ศาลไม่ปัญญาอ่อนหรอกนะ
อู้ ใช้คำนี้เลยป่ะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ดิฉันแปลเป็นภาษาชาวบ้านเอาขออภัยใช้คำใหม่แล้วกันเอาตามที่นายอภิสิทธิ์พูดแล้วกันคือ
อ่าอ่า
ถ้าไร้สาระเนี่ยศาลท่านก็ไม่รับเรื่องไว้
อื
เอาเป็นว่าไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาด่าคนอื่นว่ากลัวไม่มีงานทำหรือยังไง
ม เออ
หาเรื่องไปยื่นศาลนู่นศาลนี่นายพิสิทธิ์เลยบอกว่าหยุดก่อนท่าน เรื่องนี้ถ้าเขาไปยื่นเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ยื่นได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องที่ยื่นไปเนี่ยอยู่ที่ศาลท่าน
อืม
ว่าท่านจะรับหรือไม่รับคือถ้าเป็นเรื่องไร้สาระตามที่ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรทำหรือยังไงวันๆหาแต่เรื่องจะไปยื่นศาลถ้าไม่มีสาระศาลท่านไม่รับอยู่แล้ว
อืม
ตอกหนักเลยนะคะแล้วเอกกรณีที่บอกว่าโอ้ย้ำจังย้ำจังว่าคสช.เข้ามาเพื่อต้องการเห็นธรรมาภิบาลก็เลยบอกท่านย้ำธรรมาภิบาลเนี่ยท่านกลับไปดูข้อหนึ่งของธรรมาภิบาลก่อน ว่าข้อหนึ่งเนี่ยคืออะไรหลักนิติรัฐแล้วก็นิติธรรมก็คือทุกคนรวมทั้งรัฐต้องอยู่ภายใต้กฎหมายแล้วท่านอยู่หรือเปล่า
อืม
ท่านอยู่ที่ไหน
โอ
คือขณะนี้ใช้มาตรา
้
44 มันกระทบความมั่นคงปั่นป่วนกลายไปเป็นว่ายุคของท่านเนี่ยเอากฎหมายพิเศษมาบอกว่าทำไปแล้วไม่เป็นไรหรอกถ้าผิดก็แก้ด้วยวิธีการใช้กฎหมายพิเศษก็ได้
เออ
หนักมากอะแน่นมากนะคะนายพิสิทธิ์แล้วก็
อืม
บอกว่าไอ้กรณีเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยก็พูดนะคะบอกว่ามันไม่สอดคล้องกับสภาพสังคมก็เลยแนะนำว่าปัญหาเนี่ยตอนนี้จริงๆแล้วแรงงานผิดกฎหมายมันเยอะเพราะอะไร ก็เพราะว่ามันมีเงื่อนไขหลายด้านที่ทำให้เขาทำผิดกฎหมายไม่มีใครอยากทำผิดตั้งแต่ข้อแรกอันนี้ดิฉันเห็นด้วยมากๆนะคะก็คือ1ความยุ่งยาก
อืม
แล้วก็ต้นทุนค่าใช้จ่ายทำให้ทั้งนายจ้างแล้วก็แรงงานต่างด้าวเนี่ยไม่อยากทำให้มันเป็นไปตามกฎหมาย
อืม
เรื่องที่2ต้นทาง ก็คือเรื่องการพิสูจน์สัญชาติดิฉันก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมพม่ามันจะยุ่งยากเมื่อวานนี้พญาไม้ได้มีการขยายความ
อืม
พม่าคือพม่านะคะกะเหรี่ยงหรืออะไรที่เป็นชนกลุ่มน้อยของเขา
อ่าเขามีเยอะมาก
ไม่ใช่
ฮะไม่ใช่
ไม่ถือว่าเป็นพลเมืองของเขา
ไม่ใช่พม่า
โอ้
ทีเนี้ยพอกลายเป็นว่าเหล่านี้ข้ามมาทำงานอ่ะ
อ่า
ไม่ได้มีการพิสูจน์สัญชาติว่านี่คือพม่าก็กลายเป็นเขาว่าผิดกฎหมายไปเลย
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยอ๋อเพราะเขามีชนกลุ่มน้อยอยู่เยอะมากที่พม่าเนี่ย
เยอะใช่
ยะไข่กะเหรี่ยง
ค่ะ คาชินนู่นนี่เยอะมากใช่ทีเนี้ยไอ้คำว่าพม่าของเขาพม่าก็คือพม่า
จึงต้องมาพิสูจน์สัญชาติกันนะเนาะ เออ
ไม่ใช่เหล่านี้ทีเนี้ยเหล่านี้ถามว่าตามแนวชายแดนบ้านเราอ่ะ เขามาง่ายสุด
มาเยอะด้วย
เขาก็มาส่วนคนพม่าจริงๆก็เป็นแรงงานระดับสูงที่
อ๋อ
อืม
เหมือนมาช่วยในเรื่องของภาษา
อ๋
อืม
ความสามารถระดับสูงขึ้นไปอีกอะไรแบบนั้นนะคะ
อ เป็นล่ามอะไรแบบนั้น
อืม
อ๋อ
ดิฉันก็เลยอ๋อปัญหาต้นทางของเขาก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่นายพิสิทธิ์แนะเนี่ยเป็นประโยชน์หมดเลยนะคะ
อืม
อืม
หนึ่งท่านแก้ในส่วนของเราที่บอกว่าอุปสรรคมันเยอะมันก็เลยทำให้เขาไม่อยากถูกกฎหมายกับสองที่ต้นทาง
มี
ก็
อืม
ปัญหา
ลองไปดูซิว่าจะไปคุยกับ
ทางต้นประเทศต้นทางเนี่ยยังไง
ทางพม่ายังไง
อืม
ทีเนี้ยแล้วก็บอกว่าไอ้แรงงานต่างด้าวอ่ะเหมือนที่สมาชิกสนช.อภิปรายอ่ะ ไม่ควรที่จะระบุว่าเป็นลาวพม่ากัมพูชาแต่มันควรหมายถึงประเทศอื่นด้วย
กัมพูชา
อืม
อืม
นี่แหละ
อืม
อ่ะตามนี้
เช่นสมมติเขาแบบเป็นยะไข่หรือเป็นกะเหรี่ยงหรืออะไรเงี้ยหรือเปล่าคะ
ซึ่งจริงๆมันก็ต้องผ่านการพิสูจน์สัญชาติ
เขาต้องพิสูจน์สัญชาติเหมือนที่อธิบดีกรมการจัดหางานเขาก็บอก
เพื่อเป็นการรองรับว่าเอาคนนี้เป็นคนพม่าจริงๆนะอะไรแบบนี้ค่ะแต่ปัญหาของเขามันก็ยังมีอยู่
อืม อืม เดี๋ยวมาดูช่วงหน้า
ค่ะ
ว่าพม่าในตอนนี้เขาปรับ ท่าทีกันอย่างไรแล้วก็ได้มีการออกมาแล้วนะออกมาบอกแล้วว่าไม่ให้พม่านั้นส่วนหนึ่งเนี่ยมาที่เมืองไทยแล้วเขาจะหางานให้ทำกันที่นู่นช่วงหน้ามาดูกันค่ะ